ตอบคำถามนะคะสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาบ่อยมากที่สุดเลย นั่นก็คือเราควรจะใส่ปี่เซียะข้างไหนดีนะคะ ข้างซ้ายดีขวาดีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย จากที่ส้มไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะตำแหน่งของด้านซ้ายก็จะเรียกว่าตามหลักฮวงจุ้ยเลย เรียกว่าตำแหน่งของมังกรเขียวค่ะ จะเหมาะนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการจะช่วยแบบค้าขาย การเจรจา การค้าขาย การทำมาค้าขึ้น โชคลาภเงินทองนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการโชคลาภในเรื่องของการค้าขายเนี่ยแนะนำให้เป็นตำแหน่งข้อมือข้างซ้ายค่ะสำหรับตำแหน่งนะคะ ข้อมือขวาก็ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าเป็นตำแหน่งของเสือขาวเนาะสำหรับข้อมือขวาใครที่ต้องการที่จะเสริมในเรื่องของบริวาร การเลื่อนยศ การตำแหน่ง หรือว่าต้องการอำนาจบารมีเนี่ยก็จะแนะนำนะคะให้คุณใส่สวมใส่ในเรื่องข้อมือขวาค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องอำนาจบารมีแล้วก็ยศตำแหน่งโดยตรงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำถามว่าใส่ปี่เซียะนะคะ ข้างไหนดีก็เอาไว้จำง่ายๆแล้วกันนะคะสำหรับข้างซ้ายก็จะเลือกในช่วยในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ค้าขายทำมาค้าขึ้นค่ะสำหรับใครที่ต้องการนะคะยศตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นด้านขวาเนาะอำนาจบารมียศตำแหน่งค่ะจำไว้ง่ายๆแบบนี้เลยก็เหมือนเป็น keyword เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากจะให้ส้มมาตอบคำถามไหนนะเกี่ยวกับเรื่องปี่เซียะนะคะ สามารถเม้นไว้ใต้ล่างได้เลยเดี๋ยวส้มจะรอตอบนะคะคำถามของทุกคนแล้วก็จะหาคำตอบมาให้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะคลิปดีๆแบบนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้บ๊ายบาย